ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนนะคะ คุณก็สามารถได้ภาพสวยๆกลับบ้านไปค่ะ ลุคแรกคือลุคของคุณนายค่ะ เป็นสาวหวานดูแพงนะคะ เทคนิคคือการรวบผมแบบลวกๆนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับใบหน้าค่ะ ลุคที่2คือสาวเปรี้ยวนะคะ สิ่งที่จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวในตัวได้ก็คือการสยายผมค่ะ ให้เห็นลอนผมดัดชัดๆนะคะ และเวลาถ่ายรูปก็เล่นกับผมค่ะ ช่วยเพิ่มความสวยความเซ็กซี่และความเปรี้ยวในตัวได้มากเลยค่ะ การแต่งกายและทรงผมนะคะ ส่งผลถึง character ของเรา และส่งผลถึง inner ภายในค่ะ ถ้า inner ภายในเราชัดจะส่งผลให้ความรู้สึกเวลาที่เรามองภาพนะคะ ความหวานกับความเปรี้ยวก็จะแตกต่างกันค่ะ